สบายดีสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะที่ช่องสาวลงบ้านนา มื้อนี้สาวลงอันสิพาท่านผู้ชมไป หดสวน หดผักอยู่หน้าอันสาวลงนั่นแหละเนาะ แล้วก็ สิไปหาขุดกบขุดเขียดเลย ขุดกระปูพ่อ ไปกับแม่สาวลงนั่นแหละเนาะพี่น้อง กะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้แหละกบเขียดกะ อีแม่เราก็ย่างถ่าเลย ไปถ่าสาวลงเลย ไปกันเลยเนาะพี่น้อง ทางที่เราสิไปเนาะท่านผู้ชม ได้คุณแม่กะ ของและกะเสียม <laughs> อุปกรณ์ที่เราสิใส่อัน กบใส่เขียดเรา ตอนนี้เราก็ย่างวิทย์บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ไกลเติบ เราสิแวะเข้าไปหาเขียดก่อน แล้วก็เลาะไปหอดนา ก็จึงไปหาโฮดอัน สวนเฮา ผู้ หนูดำกะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดอันบอนที่เราสิหาอันเขียดแล้วเนาะพี่น้องป่าวิก บักกูกวางบักใหญ่ ก็บ่ฮู้ว่าสิมีเขียดหรือบ่มีเนาะพี่น้อง ป่าวิกนี่อยู่ไสก็มีเลยพี่น้องหน้าไผก็มี กว้างเลยเด้ เดี๋ยวเราได้เขียดแล้ว <laughs> หาเงื่องเอาอันตามไม้อันนี้เนาะพี่น้อง จะหน่อยมันหนาวมันกลับไปหาเข่าหูตอนนี้มันยังบ่ทันเข่าหูปานใด เวลาเฮาเงืองออกแหละ เขียดมันสิหมูบอยู่ในหลืบแบบนี้พี่น้อง นี่ ขุดหูกระปูเนาะพี่น้อง เลิกอีหลีนะ อือ ฮอดเลย
นี่นะ
บ่าวสายันกับสิขุดอีกเลย ได้แล้วได้ปูนา
แล้วแปดก็ยังอยู่ในขอบนะ
ไปหาต่อบัดนี้ เบิ่งสลงสิเงิงเบิ่งตัวนี้ เห็นอยู่ได้ท่านผู้ชม นี่ตัวเขียด นี่สายันตัวเขียด อย่า ขุดเอาเขียดอีกแหละ เพิ่นนาวเพิ่นก็เข้าหูเนาะ ตัวเข้าก็เข้าตัวบ่เข้าก็บ่เข้า ตัวบ่เข้าก็อยู่ตามหลืบไม้ หาเงิงเอา เงื่องตัวนี้เห็นอีกแล้วตัวนึงท่านผู้ชม ก็บ่ได้ใหญ่ดอก น้อยๆหนึ่ง วิถีชีวิตบ้านนอกเขาเนาะพี่น้อง หากินแบบง่ายๆ เอากาได้ มาหอดทงนาแล้วเนาะพี่น้อง กะหาขวัดเขียดตามคุม คุมคุมจิหล่อ จะลงบ่มีเสียมก็เลยเอาไม้ เด้เด้ มันสิโตใหญ่กว่าอัน อยู่ในโคกเลยพี่น้อง เขียดอยู่คุมนี่ อยู่ไหนานี่ เอาแม่ มันยังได้หักเลย เพิ่นขุดหูจิหล่อ มี ตัวเดียว ตัวเดียว ขุดอีกแหละ ถึงหูมีก็มีถึงหูบ่มีก็บ่มีเขียดก็ อ่ะบ่มี ถึงหูมีก็มี โบมีเสียม เอาไม้ขวัดเอา ขวัดตามคุม นะเด็ก มามือนี้ก็ขวัดอีกเลย เขียดว่าสายัน บ่มีบ่มีสายัน ต้องขวัด บ่มี มากะขวัดคนกะคุดบัดนี้ ไผสิทันก่อนกัน <laughs> ขวัดนะแม่ โอ้ อืมอืมอืมสะกิดินใจกู ขวัดโลด อืมฮึอืมฮึ ดุพมาเนาะ โอ้ยายก็ได้กระปู ปูนา บ่าวสายันยังบ่ถึงอยู่ <laughs> ขวัดแต่โดนเลย ขวัดอีกเลยขุดอีกเลย เราได้เครียดอีกแล้ว
ทุกอย่าง
ท่านผู้ชม
งูอย่าง
ชุดแล้วเนี่ย
ทุกละ
อืม ไม่ได้ทำมักสายันนะจิขวัดอีกแล้วฮะ ตอนนี้เราก็มาฮอดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชม นี่คืออันกระปูแล้วก็เขียด ที่สะลงกับแม่สะลงหา สะลงสิเอาไปล้าง ตอนนี้สะลงกะ ล้างเนาะท่านผู้ชม ล้างแล้วสะลงอัน สิถอกใส่หม้อให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่า ได้ส่ำใด ล้างขี้ดินเนาะ นี่ท่านผู้ชม กะ พอได้กินได้แจ่วอยู่ได้ท่านผู้ชม กระปูแล้วก็เขียด ใส่ของก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ปนกันทั้งอันเขียดทั้งกระปู บัดนี้สาวหลงกะ ไปหดสวนนะบัดนี้ เด้สวนของสาวหลง
จำได้ได้สีแดง
อาบน้ำแล้วก็ คนอื่นใส่บ่าเฮาบ่ใส่บ่าเนาะ
มีเล็กหนึ่งช่องโตนี่ อ้าว
มันใหญ่มันตายแล้วค่ะ ใครกับผมมาเก็บมากินเท่าไหร่
เก็บเอามาใส่แกงเขียดไปดิ
ผักหอมป้อม งาม สำหรับคลิปนี้สาวหลงก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อน กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนานี่เด้อ บ๊ายบาย